ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองเช่นเคยเด้อครับผมเนาะ ครับผม สำหรับในคลิปนี้กลับมาพบกับบ่าวหลองกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ หรือว่าแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ สูตรคัด 3 ตัวเด่นนะครับ งวดประจำวันที่ 22 เดือน 7 2564 นะครับพี่น้อง ครับผม กะสำหรับคลิปนี้กะบ่าวหลองกะในงวดที่แล้วบ่าวหลองกะบ่ได้เอามาให้รับชมนะครับเนาะ ในสูตรนี้กะงวดที่แล้วก็เข้า 07 ตรงๆ นะครับพี่น้อง ครับผม กะในสูตรนี้นะครับพี่น้องเข้า 5 งวดติดแล้วนะครับ ย้ำนะครับพี่น้อง 5 งวดติดแล้วนะครับ สูตรนี้นะครับ บ่มีผิดเลยนะครับ บ่เข้าบนก็เข้าล่างนะครับ 5 งวดติดนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 6 นะครับพี่น้องนะครับ กะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ก็จักเพิ่นสิมาให้หรือเปล่านะครับผม ครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ บ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยเด้อครับผมเนาะ นะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลขนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมเนาะ กะทางช่องไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะครับเนาะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ครับผม กะเฮาไปรับชมกันเลยเนาะ บ่ต้องรอช้านะครับพี่น้องเนาะ นะครับผม ตัวเด่นของเรานะครับ มื้อนี้ ตัวเด่นนะครับพี่น้อง ก็จะมีเด่น 0 นะครับ เด่น 6 นะครับ รูด 1 นะครับพี่น้อง เด่น 0 เด่น 6 รูด 1 นะครับเนาะ ในสูตรคัด 3 ตัวเด่นนะครับ บ่าวหลองก็มี 3 ตัวเด่นเนาะ แต่กะสิให้แต่ละตัวเด่นนะครับ อย่างละ 3 คู่นะครับพี่น้อง กะไปพิจารณาเบิ่งนะครับผม ส่วนตัวเด่น 0 นะครับผม ก็จะมี 01 06 07 นะครับผม ส่วนตัวเด่น 6 63 65 61 ส่วนตัวเด่น 1 รูด 1 นะครับ 19 17 13 นะครับ 01 06 07 63 65 61 19 17 13 นะครับพี่น้องเนาะ กะมักตัวใดกะลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องนะครับผม กะบ่จำเป็นกะเฮาทุนน้อย เฮากะแล้วแต่ดวงนะครับพี่น้องเนาะ แล้วแต่ดวงไผดวงมันนะครับ กะลองเลือกจับคู่เอานะครับพี่น้องเนาะ นะครับ บ่าวหลองกะย้ำตลอดนะครับ เพราะว่าบ่าวหลองกะบ่สามารถรู้ได้นะครับ ว่าแนวทางเพิ่นสิออกตัวใดเนาะ แนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับ บ่าวหลองก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ส่วนตัวเด่น 3 ตัวนะครับผม 165 นะครับผม แล้วก็ 506 613 นะครับเนาะ 165 506 613 นะครับ ตัวเด่น 3 ตัวเนาะ ส่วนตัวเด่นนะครับ ที่บ่าวหลองชอบเนาะ พี่น้องย้ำนะครับ นี่เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับเนาะ ส่วนตัวบ่าวหลองเด้อครับ อันนี้ กะถ้าว่าตัวเด่นนี่เด่นเบิดนะครับ แต่ว่าอันนี้คือความชอบนะครับ ถ้าผู้ใดมักกะลองตามบ่าวหลองเบิ่งเนาะ นะครับผม ก็จะมี 06 65 นะครับ แล้วก็ 13 นะครับ ส่วน 3 ตัวนี่ 506 นะครับพี่น้อง ครับผม ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องเนาะ มักกะแคปหน้าจอไว้นะครับ บ่มักกะสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ ก็อย่างที่บ่าวหลองบอก บ่าวหลองกะบ่สามารถรู้ได้ว่าแนวทางตัวเลขเพิ่นสิออกตัวใดนะครับเนาะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ครับพี่น้อง ก่อนออกไปบ่าวหลองก็ขอแรงใจเช่นเคยเด้อครับผม กะฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์เนาะ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองเด้อครับผมเนาะ สิได้มีแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปดีๆนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับผม ครับผม กะถ้าผู้ใดมักคลิปนี้กะลองเอาไปพิจารณานะครับ หรือว่าผู้ใดอยากรอเลขธูปนะครับเนาะ คลิปเลขธูปกะเดี๋ยวรอติดตามนะครับเนาะ แล้วก็มีอีกคลิปกะสูตร 2 เม็ดนะครับเนาะพี่น้อง กะมักคลิปใดก็รอติดตามรับชมนะครับเนาะพี่น้อง ครับผม กะก่อนออกไปก็ขอให้พี่ๆน้าๆทุกคนนะครับ กะมีโชคลาภกันทุกคนเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้กะสวัสดีครับ